สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pop n' Roll Channel นะครับ แล้ววันนี้มาพบกับผมนายปันคนเดิม ก็ยังเป็นคลิปนะครับใน อี พี พิเศษอีกคลิปหนึ่งต่อเนื่องมาจากคลิป อี พี พิเศษในคลิปที่แล้วนะครับ ที่พูดถึงเรื่องเอ่อการดราม่าของเฮียโน้ตนะครับ คลิปนี้ก็ยังขออนุญาตเกาะกระแสต่อเนาะเพื่อเพื่อให้มันมีความน่าสนใจ แล้วก็ทันกับเหตุการณ์แล้วก็ยุคสมัยที่มากยิ่งขึ้น ทีนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมตั้งใจจะทำคลิปเกี่ยวกับทฤษฎีการเรียนรู้ของ Bloom มานะครับ แต่ว่าด้วยความว่า accident นิดนึงคือตัวโน้ตบุ๊กผมมันมีปัญหาครับ ก็เดี๋ยวมันจะไม่มีสคริปต์เนี่ยการพูดออกไปมันอาจจะผิดพลาดหรือ ไม่ถูกต้องนะครับ มันอาจจะทำให้การสื่อสารแล้วคนรับสารเนี่ยเข้าใจผิดกันได้นะครับ ก็เลยขออนุญาตเบรกไว้ก่อน แต่วันนี้ก็คือก็ยังจะขออนุญาตเกริ่นๆดีกว่า เอาอย่างนี้เอามาเกริ่นๆเรื่องของทฤษฎีการเรียนรู้ของ Bloom กับดราม่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แต่วันนี้เราจะไม่มาพูดถึงเรื่องราวของเฮียโน้ตนะครับ แต่เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่ออกมาโจมตีเนี่ยหรือมาต่อว่าเฮียโน้ตเนี่ยนะครับ และเราเนี่ยจะเอามาโยงกับทฤษฎีการเรียนรู้ของ Bloom นะครับ คือเอาอย่างนี้ดีกว่า ถือว่าคลิปเนี่ยผมมาสอนให้คุณเนี่ยเป็น เป็นคณะทัวร์เป็นคณะทัวร์ที่ดี ทัวร์ลงยังไงแล้วมันมีประโยชน์ต่อสังคม อืม ไม่ใช่แค่ เอ่อไปทัวร์ลงโดยการที่ด่าด่าด่าเพื่อระบายอารมณ์อย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าการที่เราจะไปทัวร์ลงใครสักคนเนี่ย มันจะต้องมีการศึกษาข้อมูล ค้นคว้าข้อมูล เรียบเรียงวิเคราะห์ เอ่อแยกแยะ แล้วก็ดูการประเมินของตัวข้อมูลนะครับ ก่อนที่คุณจะเอาความคิดของตัวเองเนี่ยมาประกอบใส่ลงไปแล้วก็ไปทัวร์ลงเขา แต่ถ้าคุณทำได้แค่การเอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับ แล้วก็ ออกไปทัวร์ลงใส่ชาวบ้านเขา ก็ไม่ไม่ผิดนะครับ แต่ก็แต่ก็ได้แค่นั้นนะครับ ก็ได้แค่เป็นระบายอารมณ์ความโกรธของคุณออกไป มันอาจจะเป็นภาพการสะท้อนถึงความ เขาเรียกอะไรอ่ะ ทำให้ตัวเองดูไม่น่ารักนะครับ ซึ่งมันก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเด็กๆ หรือเยาวชนรุ่นใหม่ที่ติดตามชมคุณอยู่หรือเข้าไปดูคลิปของคุณเนี่ย เขาก็จะเห็นว่าโอ๊ย ทำไมคุณพี่คนนี้เขาพูดจาแบบนี้ ทำไมคุณ เอ่อน้าคนนั้นใช้อารมณ์แบบไม่ดีเลยหนูทำบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าเอ้ยถ้าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนถึงกับว่ามี มี มีอิทธิพลต่อสังคมค่อนข้างมากเนี่ยเขาก็จะกลายเป็น ตัวอย่างให้กับเด็กๆนะครับ ว่าอ้าวก็คุณน้าคุณอาคุณลุงเขายังทำได้แล้วทำไมหนูจะทำไม่ได้ล่ะ อืมมันก็ถือว่าตรงนี้นะครับ การเสพสื่ออะไรพวกนี้ อย่างแรกเลยคือยังไงก็ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่เนาะก็คือผู้ปกครองนะครับ ว่าให้คำแนะนำกับเด็กๆด้วย ซึ่งจะบอกว่าห้ามไม่ให้ดูก็คงเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าสื่อเดี๋ยวนี้มันไวมากเหลือเกิน ทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าว่า การที่ออกมาต่อว่าวิพากษ์วิจารณ์หรือมาทัวร์ลงใส่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับ เราจะทำยังไงให้เป็นคณะทัวร์ที่ดี ที่มันวิจารณ์แล้วมีคุณภาพมีศักยภาพจนเขาเถียงเราไม่ได้เนี่ย ผมจะยกทฤษฎีของ Bloom ขึ้นมานะครับ ซึ่งความจริงทฤษฎีตัวนี้มันเป็นทฤษฎีการเรียนรู้ โดย Bloom แบ่งออกเป็นการเรียนรู้ทั้งหมด หก ระดับ โดยแบ่งเป็น จำได้ เข้าใจ นำไปใช้ วิเคราะห์ สังเคราะห์ แล้วก็ประเมินค่า เราอาจจะมีสูตรการท่องจำเนาะก็คือก็คือจะถูกครูสอนมาแบบนี้ว่า ให้จำว่าจำใจใช้วิสังประ โดยโดยทั้งหก หกตัวนี้ครับจะแบ่งออกเป็นสอง สองเกรด หรือว่าเป็นคลาสหนึ่งกับคลาสสองเนาะคลาสหนึ่งก็คือจะเป็นระดับ beginner ก็คือจำใจใช้สามตัวแรกเนาะ จำได้เข้าใจและนำไปใช้ อันนี้คือเอ่อการเรียนรู้ในขั้นต้น ต่อไปในขั้น advanced นะครับ หรือว่าเป็น high class ที่ขึ้นไปก็จะบอกว่า วิเคราะห์ สังเคราะห์ แล้วก็ประเมินค่า ซึ่งขั้นแรกเนี่ยผมจะมาพูดถึง สาม ตัวแรกก่อนในขั้น beginner นะครับ จำ จำคืออะไร จำก็คือการท่องจำนะครับ การเรียนรู้แบบท่องจำทั่วไปเลย ก็คือต้องบอกว่าอยู่ในเลเวลที่ต่ำสุด การท่องจำก็เป็นการเรียนรู้รูปแบบหนึ่งนะครับ เหมือนกับตอนเด็กๆเนาะครูก็จะให้เราท่องก็เอ้ยก็ไก่ข้อไข่ในล้าวอะไรพวกนี้ ซึ่งมันก็เป็นการท่องจำนะครับ อ่ะเราก็จะจำท่องจนกว่าจะจำได้แหละ พอเพราะว่าตอนนั้นเราอาจจะอายุน้อย เราอาจจะยังไม่ไม่ไม่เก่งพอที่จะไปอยู่ในเลเวลถัดไป ดังนั้นเนี่ยการท่องจำก็เลยเป็นการเรียนรู้สำหรับเด็กๆ หรือในปัจจุบันก็อาจจะยังใช้ได้แล้วแต่จะประยุกต์ใช้อะเนาะท่องจำ เข้าใจ ขั้นต่อไปครับ เข้าใจมันเราท่องจำมันได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกอไก่หรือจะเป็นการท่องทฤษฎีต่างๆเนาะอ่างั้นขออนุญาตแล้วกันเนี่ยมันก็อยู่ในปมดราม่าแล้วผมก็ขอพูดถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละเนาะซึ่ง ซึ่งยังไงคุณก็ต้องไปไปไปเจอในหลักสูตรอยู่แล้ว อันนี้พูดถึงเด็กๆนะต้องไปเจอในหลักสูตรแต่ถ้าผู้ใหญ่มาดูก็คุณคุณคุณผ่านมันมาแล้วแต่คุณก็ก็ถือว่าทบทวนแล้วกันเนาะ จำคุณจำได้แล้วว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประกอบไปด้วย สามห่วงสองเงื่อนไขมีอะไรบ้างไปจำมา คุณจำได้เสร็จปุ๊บเข้าใจคุณเข้าใจไหมว่าไอ้สามห่วงสองเงื่อนไขนั่นน่ะมันคืออะไรมันแปลว่าอย่างไร ก็จะอยู่ในเลเวลการเรียนรู้ที่ถัดมา คุณจำได้ ท่องเป๊ะเลย แต่ก็ได้แค่ท่อง แต่ถ้าคุณไม่ไม่ผ่านตัวนี้นะก็คือตัวของความเข้าใจมันก็ถือว่าไม่ผ่านแล้วนะคุณเป็นคณะทัวร์ที่ดีไม่ได้ละหนึ่งเลยคือคุณต้องเข้าใจมันก่อน เอ้ยคุณต้องจำมันได้พอคุณจำได้เสร็จปุ๊บคุณต้องเข้าใจเข้าใจว่ามันคืออะไร ต่อไปขั้นที่สามจำใจใช้นำไปใช้คุณจะต้องสามารถนำทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปใช้ได้ อาจจะไม่ต้องนำไปใช้จริงในกรณีที่คุณมาทำการศึกษาก่อนที่จะไปเป็นคณะทัวร์ เหรียญทองนะครับ ก็ ก็อาจจะมีการตั้งทฤษฎีว่าอ๋อก็ถ้าก็คือคิดในหัวเล่นๆนะเนาะว่าถ้าเกิดว่าเราเรารู้จักมันแล้วเราเข้าใจมันเราจะไปใช้มันยังไงก็ลองมองดูภาพรวมนะครับว่าอ๋อก็ใช้แบบนี้ก็ได้ใช้แบบนั้นก็ได้ถ้าคุณบรรลุตรงนี้แปลว่าคุณผ่านคุณผ่านทฤษฎีการเรียนรู้ขั้นต้นไปแล้ว จำได้เข้าใจมันและนำไปใช้ได้แน่นอนว่ามันไม่ยากถ้าคุณเรียงตามนี้ขึ้นไปคุณจะสามารถนำไปใช้ได้ก็ต่อเมื่อคุณเข้าใจมันแล้ว อืม เห็นไหมมันเชื่อมโยงกันคุณจะไม่สามารถนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องหรอกถ้าคุณไม่เข้าใจมัน ดังนั้นเนี่ยพอคุณผ่านสามข้อนี้ปุ๊บว่าคุณผ่านขั้นแรกมาแล้วต่อไปมันจะอยู่ในคลาสที่สูงขึ้น วิเคราะห์ ทีนี้คุณจะต้องมาวิเคราะห์แล้วผมก็ยังขออนุญาตยกตัวทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงเนาะคุณก็ต้องมาวิเคราะห์แล้วว่า เอ๊ะมันมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างอ่ะคุณต้องดูว่าอ๋อมันมาจากสามห่วงสองเงื่อนไขแล้วทำไมมัน ไอ้สองเงื่อนไขเนี่ยทำไมจะต้องมีมันมันคือการ เอ่อ เขาเรียกอะไรมันเป็นการเรียนรู้ที่ระดับสูงขึ้นนะครับถ้าจะให้อธิบายก็คงยาวมากๆเลยเดี๋ยวเราจะมาทำไว้ในคลิปของ Bloom ที่เป็นทฤษฎีการเรียนรู้แบบเต็มๆดีกว่าเนาะอันนี้คือทำคลิปแก้ขัดออกมาเฉยๆ ก็ วิเคราะห์เราก็ต้องวิเคราะห์ว่าองค์ประกอบของมันนะมีอะไรบ้างก็เหมือนขั้นแรกแหละเราท่องจำมันได้ใช่ไหมตรงนี้ก็เหมือนเป็นขั้นแรกของของทฤษฎีการเรียนรู้ในขั้นที่สูงอ่ะก็คือคุณวิเคราะห์คุณต้องแตกแขนงมันออกว่า เฮ้ย มันมีอะไรได้เอ่อมันมีอะไรบ้างและในแต่ละอย่างที่คุณวิเคราะห์ออกมาเนี่ย ทำไมนะคุณต้องคิดตามแล้วว่าทำไมต้องใช้ตัวนี้ล่ะใช้ตัวอื่นได้ไหม ใช้ ใช้เป็นตัวอื่นได้ไหมถ้าตัวอื่นมาแทนจะเป็นยังไงนะคุณอ๋อถ้าเอาตัวนู้นมาแทนเนี่ยมันมันจะไม่ได้รับผลลัพธ์ที่ดีอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนกับเอ่อการที่คุณจะวิเคราะห์ตัว จิ๊กซอว์ก็ได้มั้งอืมว่าในภาพหนึ่งภาพ จิ๊กซอว์ภาพหนึ่งภาพเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างมีบ้านหนึ่งหลังมีต้นไม้อยู่ตรงนี้นะมีม้ามีหมามีคอกม้าแล้วถ้ามันไม่มีต้นไม้จะเกิดอะไรขึ้นไอ้คุณก็ต้องวิเคราะห์วิเคราะห์ตามซึ่งมันเป็นศาสตร์ที่สูงขึ้นแล้วนะการเรียนรู้ที่สูงขึ้นแล้วนะค่อยๆคิดตามนะครับอาจจะไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวมันจะมีคลิปของบูมหลังจากที่โน้ตบุ๊กผมซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะทำออกมาให้ เอ่อจำใจใช้วิเคราะห์อ่ะต่อไปสังเคราะห์สังเคราะห์ก็คือคุณน่ะจะต้องสามารถ ทำลาย พูดง่ายคือคุณต้องทำลายทฤษฎีหรือปรัชญาตัวนั้นออกให้เป็นเสี่ยงๆเลย แยกมันออก แล้วเอามารวมใหม่ เหมือนสลับที่สลับทางกันดู ก็คือมันเป็นการที่ advance ขึ้นไปสูงอีกในความเป็นจริงก็คือถ้าสามารถคุณเข้าใจและทำมันได้ขนาดนั้นคุณคือ professional คนหนึ่งแล้วนะ ก็คือคุณจะต้องทำลายมันทิ้งไปซะและมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขสังเคราะห์มันออกใหม่ ถ้าคุณทำได้เราอาจจะเรียกทฤษฎีนี้ว่าเป็นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ยุคใหม่อ่ะอาจจะเป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าถ้าคุณสามารถทำได้ หรือถ้าสังคมยอมรับให้คุณสามารถไปไปแตะต้องกับตัวปรัชญาตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งเหมือนกับข้างต้นที่บอกว่าเอ่องานวิจัยใดๆทฤษฎีหรือปรัชญาใดๆเนี่ย ถ้ามันมันมันยุคสมัยที่เปลี่ยนไปอ่ะมันก็จะมีการนำมาต่อยอดเอ่อปรับปรุงแก้ไขหรือว่าปรับให้มัน เข้ากับยุคสมัยได้ แต่ถ้าเราไม่สามารถไปแตะต้องไม่ได้มันก็จะอยู่อย่างนั้นของมันนะครับ ไปตลอดกาล ตัวนี้ก็ต้องดูว่าถ้าคุณจะไปหยิบปรัชญาตัวนี้มาทำการ ดัดแปลงเปลี่ยนแปลงแก้ไขก็ ก็เป็นอีกเรื่องนึงว่าคุณทำได้ไหม เอางี้ดีกว่าผมไม่พูดถึงปรัชญาตัวนี้นะ ผมขออนุญาตเปลี่ยนเปลี่ยนก็คือเป็นทฤษฎีของบลูมนี่แหละที่บอกมีหกข้อเนาะ คุณอาจจะไปสังเคราะห์ใหม่โดยการที่แยกมันออกทั้งหมดเลย แล้วแบบว่าเฮ้ย ฉันว่ามันเรียงลำดับไม่ดีอ่ะ ฉันว่าเปลี่ยนการเรียงลำดับใหม่ได้ไหม จากจำใจใช้วิสังประเนี่ยเปลี่ยนใหม่เอาประขึ้นก่อนเลย ประเมินค่ามันก่อนเลย เริ่มจากการประเมินค่าก่อน อย่าเพิ่งไปจำมัน ลองดูดิแล้วประเมินดิว่ามันควรค่าแก่การเอามาต่อยอดหรือศึกษามันไหมอ่ะตรงนี้ก็อยู่ที่แนวคิดของเรานะครับ ว่าเราจะไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็สังเคราะห์มันออกมาในรูปแบบใหม่ยังไง ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไปจบที่ขั้นสุดท้ายคือการประเมินค่า การประเมินค่าเนี่ยนะครับเป็นทักษะการเรียนรู้ที่เรียกว่าขั้นสูงสุดเลย ถามว่าทุกวันนี้หลายๆคนก็ยัง หลายคนเข้าใจอ่ะแต่เข้าไม่ถึงตัวผมเองก็ต้องบอกตรงว่าก็ยังบางเรื่องที่เราไม่ได้เชี่ยวชาญจริงๆเราก็ไม่เข้าถึงไม่ค่อยเข้าเข้าไม่ค่อยถึงการประเมินค่าตัวเนี้ย โดยการประเมินค่าตัวนี้มันจะรวมถึงการวิจารณ์ด้วยนะ งานการประเมินค่าเนี่ยมันก็จะมีแบ่งย่อยว่าประเมินค่าอย่างไงรวมถึงการวิจารณ์ด้วย ดังนั้นการวิจารณ์เนี่ยมันเป็นการประเมินค่าอย่างไรล่ะมันเป็นการที่ว่าเฮ้ย ย้อนกลับไปที่สังเคราะห์คุณบอกคุณสังเคราะห์ออกมาและได้ทฤษฎีตัวใหม่ออกมาเป็นการต่อยอดจากไม่ว่าจะเป็นปรัชญาหรือทฤษฎีตัวไหนก็ตามพอคุณสังเคราะห์มันออกมาแล้วปุ๊บเนี่ย คุณได้ตัวใหม่เสร็จก็จะมีเหล่า เหล่านักวิชาการทั้งหลายเนี่ยออกมาตรวจสอบงานของคุณหรือเป็นพลเมืองทั่วไปแบบผมที่เป็นลูกตาสีตาสาเนี่ยดันเผลอไปหยิบงานของคุณมาอ่านเนี่ยมันก็จะมีการวิจารณ์เกิดขึ้นเหมือนกับเราดูดูละครเรื่องนึงอะครับ ดูละครเรื่องนึงแล้วก็โอ้ยนางเอกมันโง่จังเลย หรือพระเอกมันโง่จังเลยนางเอกแค่แปะหนวดมาก็จำไม่ได้ละ หรือพระเอกมันโง่จังเลยโดนตัวร้ายหลอกเอาก็ไปเชื่อนางร้าย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับในงานหรือตัวอะไรก็ตามที่คุณพัฒนาแล้วก็ผลิตมันออกมาใหม่แล้วเนี่ยมันก็จะถูกเหล่านักวิชาการนะครับมาทำการวิจารณ์ว่าเอ๊ะ มันดีไหมนะ มัน มันยังขาดตกบกพร่องอะไรไปนะเขาก็จะออกมาวิจารณ์นะครับ ทีนี้การวิจารณ์เนี่ยจะให้พูดตรงๆมันก็คือการแนะนำนะครับแนะนำแนวทางก็เฮ้ยลองคุณลองทำแบบนี้สิแต่ว่าไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกนะเขาจะแนะนำจะมาแนะนำแบบว่าเฮ้ยลองไปทำแบบนู้นสิแบบนี้สิลองต่อยอดเพิ่มไปอีกไหมจากการทฤษฎีการเรียนรู้ของรูมที่คุณแค่สลับที่เนี่ยคุณอาจจะเพิ่มเข้าไปจากหกข้อเป็นแปดข้ออะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็จะนำไปสู่การต่อยอด ต่อไปแบบนี้ แล้วมันก็จะวนลูป พอคุณ พอคุณโดนวิจารณ์งานของคุณเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณก็จะนำไปพัฒนางานชิ้นใหม่ของคุณให้มันดีขึ้นดีขึ้น หรือคุณบอกเบื่อแล้วเอาแค่นี้แหละไม่อยากจะพัฒนาอะไรต่อแล้ว ก็จะมีนักพัฒนารุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาหยิบงานของคุณไปแล้วอาจจะมองเห็นหรือเล็งเห็นเนี่ยในมุมมองของเขานะว่าเฮ้ยมันทำต่อได้มันดีว่ะถ้าจะทำต่อเนี่ยเขาก็จะต่อยอดงานของคุณต่อไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีที่สิ้นสุดแล้วบางครั้งก็จะมีการหยิบงานสองตัวเอามารวมกันให้ฉันว่าสองตัวนี้มันเหมาะทีเนี้ยการตรงเนี้ยมันก็ต้องอาศัยเขาเรียกนะจิตใจอย่างหนึ่งก็คือคุณจะต้องยอมรับการวิจารณ์การโดนวิจารณ์ให้ได้หรือการวิจารณ์อย่างมีนัยยะที่มันเป็นประโยชน์ ซึ่งคณะทัวร์ที่ดีนะครับสำหรับใครที่มาฟังและอยากเป็นคณะทัวร์ที่ดีแล้วก็ลองไปศึกษาทั้งหกตัวเนี่ยนะครับจำใจใช้วิสังประก่อนที่คุณจะถึงขั้นประเมินค่าหรือว่าประเมินงานวิจารณ์หรือการวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์คำพูดหรือว่างานของคนอื่นตรงเนี้ยคุณผ่านขั้นตอน ห้าขั้นตอนแรกมาเนี่ยมาหรือยังไปจำไปเข้าใจมาแล้วหรือยังว่างานที่เขาพูดมันเขาพูดถึงอะไรเขาทำไปทำไมแล้วก็ไปวิเคราะห์ต่อสังเคราะห์ต่อว่าเอ๊ะถ้าถ้าเขาออกมาพูดในอีกรูปแบบหนึ่งมันน่าจะดีกว่านี้นักแล้วเราก็ค่อยไปเอาตรงที่เราสังเคราะห์ได้เนี่ยเอ่อไปวิจารณ์เขาไปบอกเขาเขาจะได้เอาเอาคำวิจารณ์ของเราไปต่อยอดงานของเขาซึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์ในในด้านต่อไปนะครับแต่ถ้าคุณแค่ออกมาด่าด้วยอารมณ์โกรธตรงเนี้ย อันนี้ก็ถือว่าคุณไม่ผิดนะคุณทำได้แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะครับในสำหรับเราท่านผู้ที่เจริญแล้วทั้งหลายนะครับก็อยากให้ นำตรงนี้ไปใช้อยากเป็นคณะทัวร์ที่ดีแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเฮ้ยบลูมหกข้อเนี่ยคุณไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจอ่ะใช้ไม่เป็นว่ะทำแล้วรู้สึกไม่โอเคนะมันจะมีสองทางเลือกครับคือหนึ่ง คุณไม่สามารถวิจารณ์ตรงนั้นออกมาได้ดี ก็ไม่ต้องไปวิจารณ์มันหรือว่าก็ปล่อยแบงค์เก็บไว้ในใจเอาไปพูดกับคนอื่นหรืออยากจะระบายหรืออยากจะพูดออกมาให้สังคมรู้จริงก็ด่ามาเลยครับ อืมแต่ว่ามันเป็นการแสดงวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ตรงนี้เองเนี่ยพอพูดถึงเรื่องของดราม่าตรงนี้ผมว่ามันยังไม่จบง่ายนะครับเพราะว่าต้องบอกว่า character การ อันนี้ผมเริ่มวิจารณ์แล้วนะเริ่มวิจารณ์งานของพี่โน้ตแล้วนะ เอ่อ character ของงานตัวของพี่โน้ตนะครับที่ออกมาเป็นนักพูดเนี่ย เขาไม่ได้พูดด้านการศึกษาไม่ได้พูดด้านการพัฒนาเนาะแต่มันเป็นการเอ่อออกมาพูดออกมาแซวออกมาแขวะซึ่งมันก็เป็นการล้อเลียนนะครับหรือว่าการนำนำอะไรหลายๆอย่างในสังคมที่เราพบเห็นกันในปัจจุบันเนี่ยมาล้อเลียนให้เกิดความตลกขบขันนะครับหลายๆคนก็ออกมาวิจารณ์ว่าอ๋อก็ดีแต่ด้อยค่าคนอื่นแต่ถามว่ามัน สิ่งที่เขามาพูดอะเนาะเราก็ต้องเอามาวิเคราะห์นั่นแหละก็คือเข้าสู่กระบวนการของBloomนะครับมามาเรียนรู้มาทำความเข้าใจกับเขาสักนิดนึงเนาะถ้าคุณจะจริงจังอะแต่ถ้าคุณฟังเอาผ่านๆสมองก็ก็มันก็ไม่เป็นไรอะนะแต่พอมันมีคนเริ่มออกมาจริงจังเนี่ยผมก็เลยเลยออกมาทำคลิปอะเนาะ ก็ อยากเป็นคณะทัวร์ที่ดีแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคุณก็ด่าออกมาเลยนะครับแสดงความไม่รู้ของคุณออกมาซะใช้อารมณ์เป็นหลักเพื่อให้เกิดความสนุกสนานแก่สังคมนะครับส่วนคนฟังคนรับชมก็มีความรู้สึก เดี๋ยวเขาตัดสินกันเองแหละว่ามันมันยังไงบางคนเขาชอบเดี๋ยวเขาก็กดถูกใจให้คุณเนาะส่วนใครที่เห็นต่างเห็นแย้งเดี๋ยวเขาจะมีคอมเมนต์สวนขึ้นไปนั่นแหละก็ก็ตามตามบทบาทที่ที่เป็นอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้มาตัดสินนะว่าใครผิดใครถูกหรือมาแบกฝั่งแบ่งฝ่ายต้องบอกว่าผมก็ต้องบอกตรงว่าการจะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเนี่ย ก็ต้องมีทักษะหนึ่งคือการเอาตัวรอดที่ดี ถามว่าผมเข้าข้างฝ่ายไหน ไม่พูดหรอก ทำไมอ่ะพูดไปก็โดนทัวร์ลงเลยใช่ไหมดังนั้นถ้าเกิดเอาเราเอามาพูดตรงนี้แล้วเรามาให้ความรู้เรามามามาสอนเอาจริงมันคือเรื่องขำๆอ่ะโดยการหยิบทฤษฎีการเรียนรู้มาตัวนึงแล้วก็มาบวกกับการเป็นนักทัวร์ที่ดีอ่ะถามจริงๆว่าในความเป็นจริงแล้วมันควรนำไปใช้ไหมมันก็ไม่ไม่ไม่ควรหรอกนะครับก็ ก็ถือว่าฟังเอาเป็นวาไรตี้เนาะเป็นความบันเทิงแล้วกันซึ่งก็อาจจะได้อะไรไปไม่มากก็น้อยเนาะ ซึ่งก็อยากจะฝากย้ำเตือนการวิพากษ์วิจารณ์กันในสังคมนะแล้วก็ทั้งผู้ฟังด้วยพยายามอย่าเอาอารมณ์มาเป็นที่ตั้งเนาะเพราะว่าการใช้อารมณ์นำสติเนี่ยมันก็เป็นการสร้าง เอ่อเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความหายนะในหลายๆเรื่องที่ผ่านมาเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยอืมเราก็ก็เห็นตัวอย่างมาค่อนข้างเยอะถ้าใครได้เรียนรู้นะว่าการใช้อารมณ์นำสติมันเป็นยังไงในวรรณกรรมเองหลายๆเรื่องมันก็มี ตอนเด็กๆแล้วก็ถูกสอนผมว่าทางพุทธศาสนาเองก็สอนนะว่าให้รู้ทันเท่าทันสติและรู้เท่าทันอารมณ์ของตนเองเนาะซึ่งสำหรับใครก็ตามที่นับถือพุทธศาสนาก็ก็ขอขออยากให้ให้ให้ใช้ตรงเนี้ยเป็นหลักหน่อยว่าเออศาสนาคุณเขาก็สอนเอาไว้ ก็ก็ลองเอามาทบทวนหรือถ้ามันทำไปแล้วอะ ทำไงออกมาขอโทษไหมหรือยังไงหรือไม่ไม่ขอโทษหรอกก็ฉันเป็นแบบเนี้ยมันคือ character ของฉันเอ่อเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอะ เออเหมือนเหมือนศิลปินคนหนึ่งขออนุญาตเอ่ยชื่อนะขออนุญาตเอ่ยชื่อ <laughs> อาจารย์เฉลิมชัยอย่างเงี้ย เขาก็มี character ของอาจารย์ใช่ไหมมันต้องแบบอื้อหือ มันต้องถึงอารมณ์อะคือ character ของอาจารย์มันเป็นแบบนั้นอะกระโชกโฮกฮากแต่กลับกันอะในงานสะท้อนของอาจารย์อะเป็นงานที่ละเอียดละออนะมันมันมีความ contrast กันในตัวซึ่งมีความแตกต่างดังนั้นเนี่ยเอ่อจะไปบอกว่าให้ อาจารย์เฉลิมชัยเปลี่ยนมันมันก็คงไม่ได้แล้วเราคงเปลี่ยนใครในเรื่องของ character ไม่ได้ถ้าคุณคิดว่าเออสิ่งที่คุณ เอ่อออกมา ทำเนี่ยมันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วคุณก็ คิดว่าเออมันมันโอเคแล้วหรือว่ามันเป็นแค่ความบันเทิงเนี่ยก็ไม่ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับ ก็ลองลองดูซึ่งเห็นว่าอาจารย์เฉลิมชัยก็ออกมาพูดถึง เฮียโน้ตนะว่ามีการพูด พูดถึงศิลปินแห่งชาติเนี่ยรวมไปถึงอาจารย์ถวัลย์ด้วย อันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ย อันเนี้ยก็คงจะต้องอยู่ในประเด็นถัดไปหรือผมไม่อยากจะพูดด้วยซ้ำแต่ผมบอกไว้ก่อนว่าผมอะเป็นคนที่นับถืออาจารย์ถวัลย์มากๆเลยนะแล้วก็ตัวอาจารย์เฉลิมชัยด้วยแต่ถ้าให้เลือกสองคนเนี้ยผมชอบงานของอาจารย์ถวัลย์มากกว่ามันเข้าถึงอารมณ์มากกว่า คือถ้าเรามองในมุม มุมของ ของการออกมาพูดตรงเนี้ยนะครับซึ่งซึ่งมันถ้าพูดก็คงจะยาวนิดนึงมันก็จะมีการเอ่อ อ้างอิง จับอ้างอิงได้ไหมเรียกว่าอะไรนะเอามาเอามาแขวะหรือแบบข้อมูลมาแซะอะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งมันไปกระทบ ไปกระทบถึงคนที่ที่เรารักอย่างเช่นผมเนี่ยชอบอาจารย์ถวัลย์ผมก็ชอบพี่โน้ตด้วยเหมือนกันผมก็ชอบอาจารย์เฉลิมชัยผมก็ชอบ เอ่อคุณอาเรวัตผมชอบเยอะนะก็คือเราชอบอะเราอยู่ในสังคมแต่พอวันหนึ่งคน เอ่อคนที่เราชอบเนี่ยมาพูดเริ่มเริ่มมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยใจของคนที่เป็น เอฟ ซี หรือว่าเป็นเป็นผู้ผู้เสพเนี่ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าโหย มัน มันเฟลเนาะมันมันรู้สึกเฟลลงซึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันก็ไม่ใช่ความผิดเลยหรอกแต่ในความความรู้สึกของคนเสพงานนะเนาะความรู้สึกเราก็เข้าใจกันได้แต่ทีเนี้ยเราก็พยายามตั้งตั้งสติเนาะคือไม่เอาอารมณ์มาเป็นที่ตั้ง ถ้าตรงที่เขาออกมามาวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วมัน มารู้สึกว่ามันทำร้ายจิตใจเราเนี่ยเราเราข้ามมันไปเลยเราสคริปต์มันไปก็ได้โดยเราไม่เข้าไปดูมันเราก็ยังติดตามงานของท่านนะติดตามงานของเอ่อท่านอาเรวัตติดตามงานของพี่โน้ตติดตามก็ก็ติดตามอ่ะอยู่ที่เราเลือกจะติดตามชมหรือไม่ชมซึ่ง ซึ่งยังไงก็ก็ยังรู้สึกว่าเราเราชมเป็นเป็นวาไรตี้เนาะเป็นเรื่องที่มันช่วยผ่อนคลายให้กับเราดีกว่าแต่ตรงไหนที่มันไม่ดีหรือว่าเรารู้สึกว่าดูแล้วฟังแล้วมันสะเทือนอารมณ์เนี่ยเราข้ามไปได้แล้วก็ข้ามไปซะมันจะได้ไม่มาเกิดมาเป็นความสะสมในจิตใจหรือหัวใจนะครับ เอาตรงๆก็ไม่อยากเห็นใครออกมาดีเบตกันมาทะเลาะกันหรือด่ากันนะครับถ้าออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันก็ยังพอพอได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าออกมาทะเลาะกันตีกันอันเนี้ย เป็นใครเห็นก็คงรู้สึกไม่ดีกันนะครับในด้านของความรู้สึกเนาะ ก็อยากให้คนไทยรักกันไว้นะ ผมว่าตรงเนี้ยก็เคยจะได้ยินเราเป็นคนไทยรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยแต่ในความเป็นจริงพอมันเกิดความเห็นต่างมันก็เลยกลายเป็นการปะทะกัน ก็ ก็อยู่ที่วิจารณญาณเนาะของผู้รับฟังในเราในฐานะที่เป็น เป็นคนรับสารเนี่ยเป็นคนที่รับข้อมูลตรงเนี้ยก็ก็ต้องมีวิจารณญาณกันในระดับหนึ่งเหมือนกันหรือก็วนเอากลับไปใช้ไอทฤษฎีของบลูมเนี่ยคุณลองไปเรียนรู้ก่อนจะวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็คงจะช่วยได้ในระดับหนึ่งเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะพูดในเรื่องของทฤษฎีการเรียนรู้นะยังไม่รวมไปถึงเรื่องพวกหลักคุณธรรมจริยธรรมซึ่งผมก็ขออนุญาตไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับตรงนี้นะครับให้มันเป็นหน้าที่ของคุณครูหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองของน้องๆหรือท่านผู้ฟังเนี่ยเป็นคนชี้แนะให้เรากันผมก็จะมาชี้แนะแค่เส้นทางของคุณเนี่ยว่าเฮ้ยถ้าคุณทำแบบเนี้ยแล้วมันจะไปถึงนะ แต่ถ้าถึงแล้วคุณรับไม่รับก็อีกเรื่องหนึ่งครับ สำหรับในคลิปนี้ผมว่ามันก็นานแล้ว ยังไงก็ขออนุญาตนะครับ จบคลิปลงตรงนี้สำหรับคำพูดใดนะครับ หรือวาจาใดอาการกริยาใดที่ไม่เหมาะสมนะครับ ที่มีการกล่าวล่วงถึงเราผู้ใหญ่ ทุกท่านที่กล่าวมาในคลิป ซึ่งที่ผมกล้าที่จะพูดชื่อของพวกท่านเหล่านั้นต้องบอกตรงว่าผมรักและเคารพพวกท่านมากๆ ผมถึงกล้าเอ่ยชื่อ ผมพูดในความเคารพไม่ได้พูดในการติเตียนหรือตำหนินะครับยังไงก็ตามถ้าเกิดว่ามันสร้างความไม่พึงพอใจให้กับพวกท่านก็ต้องขอโทษด้วยนะครับยังไงก็อย่าถือสาลูกหลานคนนี้เลย ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ